กำลังจะเข้าสู่ช่วงฝึกงานทำงานห้างมันเป็นยังไงอันนี้มันคือเป็นอุบายอย่างหนึ่งอะทุกคนเอ้ยมันได้เงินจริงจริงๆนะแต่ว่า Hi สวัสดีทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะเป็นไงบ้างสบายดีบ่เออไม่ได้เจอกันนานเนิ่นนานกับความเป็นคลิปยาวๆของเราเป็นคลิปที่ไม่ใช่คลิป short แต่เออเห็นแต่เราเห็นแต่เราแปะรูปการ์ตูนนะช่วงนี้คลิปเนี้ยนะจะมาเล่าประสบการณ์เออเป็นคลิปเล่าประสบการณ์อีกแล้วหลังจากที่แนทไม่ได้ทำคลิปเล่าประสบการณ์มานานเนิ่นนานจริงๆกับตัวเองอยากทำคลิปเล่าประสบการณ์มากเลยนะเพราะว่าอะไรคลิปเล่าประสบการณ์ยอดวิวดีมากงงมากเฮ้ย หรือมันเป็นแนวฉันเป็นสไตล์ฉันเปล่าประเด็นอย่างเดียวคือไม่มีประสบการณ์ให้เราแต่วันนี้มีแล้วครับทุกคนวันนี้นะมีประสบการณ์มาเล่าให้ทุกคนฟังแล้วมันก็คือประสบการณ์การฝึกงานเฮ้ยหลายๆคนที่เปิดมาฟังคลิปนี้แน่นอนว่าอาจจะไม่ใช่คนที่ติดตามเราก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยมึงพูดอะไรวะ คือกูไม่เคยฟังประสบการณ์อะไร คือกูจะมาฟังคลิปนี้เฉยๆเออหลายๆคนอาจจะคิดอย่างนั้นเราก็รู้แหละแต่เราก็พูดเฉยอย่าพูดทำเหมือนตัวเองเป็นเซเลบริตี้ บอกเลยนะครับว่าใครที่เป็นน้องๆหรือพี่ๆที่กำลังจะเข้าสู่ช่วงฝึกงานควรจะฟังคลิปนี้เป็นอย่างมากหรือเปล่าไม่แน่ใจอยากจะรู้ว่าเอ้ยทำงานห้างมันเป็นยังไงหรือว่าเฮ้ยฉันเป็นเด็กฝึกงานที่แบบ เขาให้เงินฉันน่ะมันจะเหนื่อยขนาดไหนกันเทียวเออลองมาฟังคลิปนี้นะครับคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนเลยทีเดียวก็ก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แนทด้วยนะครับถ้าเกิดแนทพูดผิดพลาดอะไรก็ต้องขอโทษด้วยนะเอ้ยทำไมวันนี้มันเป็นทางการขอแนะนำตัวกันเลยนะครับแนทเป็นเด็กประจวบตอนนี้เรียนอยู่ วิทยาลัยเทคนิคประจวบคีรีขันธ์เป็นสายอาชีพระดับปวสตอนปวชเนี่ยแนทฝึกงานสำนักงานที่ประจวบอันนี้ไม่แน่ใจนะว่าแนททำคลิปเล่าประสบการณ์หรือเปล่าแต่ว่าช่างเถอะตอนนี้นะเป็นช่วงปวสฝึกงานอ่ะระบบทวิภาคีมันจะฝึกงาน 1ปีนะฮะคือทุกโรงเรียนทุกที่เนี่ยเอาจริงๆด้วยความที่เป็นการตลาดเรียกว่าการตลาดได้ไหมมันเป็นโรงเรียนรัฐบาลคือ keyword หลักของการเรียนทวิภาคีหรือว่าเรียนสายอาชีพเลยคือฝึกงานแล้วต้องได้เงินจริงฝึกงานแล้วต้องได้เงินจริงอันนี้มันคือเป็นอุบายอย่างหนึ่งอะทุกคนเอ้ยมันได้เงินจริงจริงๆนะแต่ว่า คุณต้องหาคือคือมึงต้องหา คือมึงต้องหามันมีทั้งที่ที่ฝึกงานแล้วได้เงินและฝึกงานแล้วไม่ได้เงินเหมือนในตัวเมืองประจวบเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นฝึกงานไม่ได้เงินถ้าเกิดได้เงินมาก็จะได้อยู่ที่วันละหนึ่งร้อยบาทหรือว่าตามสินน้ำใจของเขาประมาณนั้นแล้วก็จะมีส่วนน้อยมากๆเลยที่ได้เงินสองร้อย สามร้อยขึ้นไปนะครับหรือว่าส่วนน้อยที่ได้เป็นค่าแรงขั้นต่ำในส่วนของแนทเนี่ยแนทหามานานมากหาแล้วหาอีกเขาก็หากับกลุ่มเพื่อนเรียกว่ากลุ่มเพื่อนแล้วกันหามาเรื่อยๆจนแบบหลุดออกนอกอาณาเขตอำเภอเมืองประจวบมาถึงหัวหินมาหัวหินก็หาแบบหาให้ตายก็หาไม่ได้อะแล้วประเด็นคือฉันอะไม่กล้าจะมาขอฝึกงานห้างเว้ยฉันขอฝึกงาน Market Village ใช่ไหมซึ่ง Market Village ไม่รับแล้วบลูพอร์ตเนี่ยมันจะเป็นห้างที่เป็นเครือ the mall มันดูหรูดูหราดูฮารุฮาราฮาหล่ำไปหมดเลยแล้วลูกค้าหลักก็เป็น ชาวต่างชาติเราก็ไม่มีความมั่นใจเราคิดว่าเอ้ยเขาก็คงไม่รับแน่ๆแหละแล้วอย่างเงี้ยมีเพื่อนคนหนึ่งเออเหมือน แม่เขาด้วยหรือว่านู่นนี่นั่นอะพามา สมัครติดต่อแล้วก็ดูดูดุยอะไรเนี่ยที่ห้างบลูพอร์ตนะครับบลูพอร์ตหัวหิน แล้วเอ้า รับเฉยแล้วยังไง ให้เงินด้วยส่วนของการฝึกงานที่เป็นงานออฟฟิศเนี่ยเขาจะไม่ได้ให้เงินแต่ว่าการฝึกงานที่เป็นหน้าร้านเนี่ยเขาจะให้เงินคือแนทเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจมาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลแนทมาสมัครเป็นพนักงานขายซึ่งมันไม่ตรงกับสายที่เรียนหรอกแต่ว่าแผนกที่แนทลงไปทำงานเนี่ยจะเป็นแผนกเกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้ามันก็จะมีความเป็นไอทีนู่นนี่นั่นจะมีการใช้เอกสารอยู่บ้างมันก็เลยจะมีความแบบคาบเกี่ยวนิดหนึ่ง กับ กับอ่า เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัลส่วนเงินที่ได้เนี่ยก็เป็นค่าแรงขั้นต่ำเลยนะครับหน้าที่การงานนู่นนี่นั่นอ่ะคือ ต้องพูดอย่างนี้ พี่ๆที่ทำงานเนี่ยมักจะมองว่าเราเราเนี่ยเป็นเด็กฝึกงานเขาจะดูแลแล้วก็ อ่าปฏิบัติพูดจาปรับตัวให้เข้ากับความที่เรายังเป็นนักเรียนอยู่เอออันนี้ก็เป็นข้อดีของของแผนกของสาขาที่แนทลงไปทำงานนะครับอันนี้แนทจะเรียกว่าแผนกแล้วกัน นะแนทจะเรียกว่าแผนกแล้วกันที่คือห้างมันมีหลายแผนกไงทุกคนโอเคไหมเออแผนกนี้ด้วยความที่พี่ๆหัวหน้าผู้จัดการแล้วก็พี่ๆคนอื่นก็จะมองว่าเราเป็นแบบเด็กฝึกงานนี่นั่นแต่ว่าถ้าอ่าในส่วนของ เอช อาร์ ฝ่ายบุคคลก็อาจจะมองว่าเราเป็นอย่างนั้นนะแต่ว่าในความจริงแล้วอ่ะหน้าที่การงานทุกอย่างที่เราได้มันคือเป็นพนักงานคนหนึ่งความรับผิดชอบก็เป็นพนักงานคนหนึ่งทุกอย่างมันคือพนักงานคนหนึ่งเว้ยต่างจากพนักงานคนหนึ่งอยู่ตรงที่ว่าเอ้ยเขาปฏิบัติในกับเราในมุมที่เขาคิดว่าเราจะรับไหวในมุมที่เราเป็นนักเรียนหารู้ไหมเฮ้ย เจอมาเยอะแล้วชีวิตเนี้ย เรามาพูดกันก่อนเลยดีกว่าว่าเฮ้ยหน้าที่การงานของเราหลักๆแล้วเนี่ยที่เราต้องไปทำ ในการเป็นพนักงานขายของเรา นะมันมีอะไรบ้างอันนี้ต้องต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้บอกทั้งหมดบอกรายละเอียดอะไรเงี้ยแล้วก็บอกก่อนว่าแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับทุกคนอย่างแรกเลยเราสมัครเป็นพนักงานขายเนี่ยขายของเราต้องขายของเราต้องรู้ว่า บ้านเราอันนี้เราจะเรียกว่าบ้านนะ เราจะเรียกณจุดๆนั้นว่าบ้านแล้วนะบ้านมีหน้าบ้านมีหลังบ้านอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ทุกคนอ่ะ คือบ้านเราเนี่ยมีสินค้าอะไรขายบ้างเราต้องรู้จักตัวสินค้า อย่างคือเราด้วยความที่เป็นพนักงานไม่ใช่ พี ซี เฉพาะกลุ่มเราไม่สามารถรู้ตัวสินค้าได้ลึกขนาดนั้นเพราะฉะนั้นเราจะรู้แค่รู้แค่แบบเบื้องต้นพอจะขายเบื้องต้นได้แต่ถ้าเกิดว่า มันต้องใช้ความรู้ที่ลึกขนาดนั้นเราต้องอ่ะต้องให้ พี ซี ช่วยหรือว่าแบรนด์ไหนที่มี พี ซี อยู่แล้วอาจจะให้ พี ซี ขายไปเลยเพราะว่าด้วยด้วยความที่เราไม่ได้มีความรู้เยอะขนาดนั้นนะ แล้วก็ พี ซี ขายของในระหว่างที่ พี ซี ขายของเราสามารถไปทำงานอื่นๆที่เป็นส่วนที่ พี ซี ไม่ได้ทำส่วนของพนักงานได้อะไรประมาณนี้ในส่วนของลูกค้าต่างชาติ อ่าพื้นฐานเนี่ยเราก็สื่อสารได้อยู่แล้วพื้นฐานแบบ <laughs> ยันโอเคเลยลูกค้าเขาไม่ได้ติดไม่ได้อะไรนะฮะลูกค้าบางคนน่ารักใช้ translate แทนกูเลยกูไม่ต้องขอใช้ translate เลยเขาใช้ translate เองแต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าคนไหนเนี่ยมีความแบบ advance ฉันไม่ใช้ translate ไม่ no ฉันไม่คุยกับคุณ อารมณ์เสียหรือว่าเริ่มจะต้องใช้ หลักการเหตุผลหรือว่ารายละเอียดข้อมูลที่มันเยอะมากๆห้ามผิดพลาดในการสื่อสารเนี่ยก็จะสามารถติดต่อล่ามแปลภาษาได้เขาอ่าเราก็โทรติดต่อให้เขามาช่วยเราในการประสานงานกับลูกค้าได้ประมาณนี้มันก็จะอยู่ที่อ่าการพูดความมั่นใจในตัวเองด้วยแล้วก็การรับมือเหตุการณ์เฉพาะหน้าแรกเลยอ่ะที่เรารู้สึกนะลูกค้า มันเราต้องปรับตัวกับการรับมือลูกค้าแต่ละแบบเว้ยลูกค้าต้องการพนักงานขายที่มั่นใจในคำพูดเราอะอย่าไปทำตัวเก้เก้กังๆขนาดนั้นถ้าเกิดเราไม่รู้คือคือส่วนตัวนะคือพี่พี่ผู้จัดการเราบอกว่าเฮ้ยห้ามพูดว่าไม่รู้ต้องหาข้อมูลแต่แต่ฉันคนหนึ่งอะถ้าไม่รู้แบบพี่ผมไม่รู้อะผมไม่มั่นใจเหมือนกันอะไรเงี้ยเออแล้วฉันก็จะ พยายามหาข้อมูลให้เขาที่หลังเพื่อไม่ให้เขารู้สึกว่าแบบฉันแบบอ่อนด้อยมากอะไรเงี้ยแต่ถ้าลูกค้าคนไหนที่มีความมั่นใจในตัวเองมากอะไรเงี้ยบางทีเราพูดไปอาจจะไม่ถูกใจกับความมั่นใจของเขาบางทีความมั่นใจของเขาอะบอกตรงเลยนะ ถ้าเกิดมันไม่ได้ส่งผลกระทบการขายของเรานะ การมั่นใจของเขาถ้าเกิดเขามั่นใจในตัวเองมากอะ กูไม่พูดกูปล่อยให้เขาพูดไปเลย เอาไหมเอากูขายจบนะเฮ้ยมันอาจจะเป็นการแนะนำที่ไม่ดีแต่ว่าเอ้ยเริ่มนอกเรื่องแล้วเริ่มจะไม่ใช่ละเริ่มจะไม่ใช่เกี่ยวกับการฝึกงานละ ขอกลับเข้าเรื่องก่อน นอกจากการขายเนี่ยมันก็จะมีทั้งเรื่องการทำเอกสารคือมันจะมีทั้งการเข้าเครื่องโปรโมชั่นเราต้องรู้เรื่องโปรโมชั่นว่าโปรโมชั่นแต่ละโปรโมชั่นเนี่ยมันทำงานยังไงทำงานในระบบอะเออยังไงแล้วก็รู้นู่นรู้นี่การโอนของต่างสาขากันอุ๊ยเอาเป็นว่า เยอะเอาเป็นว่าเยอะแล้วก็การประสานงานการแบบว่าการตามลายเซ็นขั้นตอนพอมันเป็นองค์กรเนี่ยมันก็ต้องมีการตามลายเซ็นขึ้นมานะครับทุกคนเราก็ต้องรู้ระดับการตามลายเซ็นซึ่งในเนี้ยมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากที่ เราเราคิดว่าอาจจะไม่ได้จำเป็นมากสำหรับการ การมาเล่าให้ทุกคนฟังเออถ้าเกิดทุกคนเข้าไปในจุดๆนั้นแล้วทุกทุกคนก็คงจะได้รับการเรียนการสอนที่แตกต่างกันแล้วก็ใหม่แล้วก็ละเอียดกว่านะเพราะฉะนั้นเราจะข้ามกับเรื่องอะไรเล็กๆน้อยๆแบบนี้ไปเลยแต่อยากจะบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเคล็ดลับของเรานะจากที่เราปรับตัวหรือว่าได้คำแนะนำมาจากเพื่อนๆพี่ๆหัวหน้าผู้จัดการนะครับก็คืออย่างแรกเลยหนึ่งคือเราต้อง scope scope งานของตัวเองให้ชัดเจนเรา เรา scope เลยว่าเออเนี่ย คือหน้าที่ของฉันอะไรที่เป็นหน้าที่ของฉันอะฉันต้องทำให้ได้ดีที่สุดก่อนเป็นอันดับแรกส่วนงานอื่นที่เอ้ยมันอาจจะคนอื่นทำได้อะไรเงี้ยเราสามารถสื่อสารสายให้คนอื่นได้แต่อันนี้มันก็ต้องเป็นชั้นเชิงนิดหนึ่งว่าเอ้ยคนนู้นคนนี้มีงานหรือเปล่าอันนี้มันก็แล้วแต่เทคนิคแล้วก็สภาพแวดล้อมของแต่ละที่นะเราต้องสายงานให้คนอื่นถ้าเกิดว่าเราทำคนเดียวเนี่ยทำไม่ไหวกูโดนด่า คือคือผู้จัดการเราต้องบอกว่าดีอย่างหนึ่งก็คือเขาจะมองหลากหลายมุมเราทำงานไม่ทันเนี่ยเขาก็รู้แหละว่าเราไม่สายเขาก็จะเอ็ดทั้งเรื่องที่เราทำงานไม่ทันแล้วก็เอ็ดเรื่องที่เราไม่ยอมสายงานนะก็ต้องฝึกไปกับการใช้ชีวิตในสังคมนี้นะครับ ก็เอาตรงๆเราเป็นคนหนึ่งที่มั่นใจในตัวเองว่าเฮ้ยกูสายงานและกูสายงานในในแบบของฉันและแต่ว่า เหมือนเหมือนมันก็ยังดีไม่พอนะคือแบบมีความมั่นใจมากว่าผู้จัดการพูดมาฉันทำฉันทำหมดแล้วอะแต่ด้วยความที่พอได้รับความกดดันไปเรื่อยๆเรากลายเป็นว่าเราพยายามจะสายงานมากขึ้น <laughs> มากขึ้นจนรู้สึกแบบว่าเอ้ยกูทำงานน้อยไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าเอ้ยพอทำไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็ทุกอย่างก็ดีขึ้นนะแล้วก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อคนอื่นที่เราสายงานเขาก็ยังมีเวลาว่างพอกับเราอะไรเงี้ยก็โอเคอ่ะอย่างต่อไปก็คือการ list รายการในแต่ละวันเลยว่าเอ้ยวันนี้อะไรสำคัญที่สุดคือเราจะเป็นคนที่เรียบเรียงสิ่งสำคัญอ่า list อยู่ในหัวหรือไม่บางทีถ้าเกิดหัวมันน้อยนิดไปไม่พอฉันจะจด ฉันจะเริ่มจดแล้วว่าเอ้ยวันนี้สำคัญคืออะไรอะไรที่แบบตอนเช้าฉันทำเลยดีกว่าแล้วก็อะไรที่สำคัญฉันทำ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 แล้วเชื่อไหมถ้าเกิดว่าเราแบบว่ามั่นใจในตัวเองแล้วว่านู่นนี่นั่นนี่นั่นอ่ะถ้าเกิดว่า เหมือนมันจะมี feel แบบเฮ้ยฉันมีงานเยอะเธอยังสั่งสั่งมาเยอะอีกหรออะไรเงี้ย คือเราสามารถพูดคุยกันด้วยเหตุผลได้อะไรเงี้ยนะทุกคนคือเรื่องเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับความกล้าแล้วก็การฝึกพูดคือเอาตรงนะพูดจากใจเลยต่อให้เรามีเหตุผลแค่ไหนแต่ถ้าเราสื่อสารไม่ดีก็ไม่มีใครเข้าใจเรา นะครับอันนี้ก็คือเป็นการฝึกก็สำหรับทุกคนที่พูดไม่เก่งอยากให้คิดซะว่าอันนี้เป็นพื้นที่ของการฝึกนะถ้าเกิดตัวเองพูดไม่เก่งก็บอกไปเลยว่าตัวเองพูดไม่เก่งแล้วก็อธิบายก็คงจะมีคนเข้าใจแหละ แอบกระซิบนะบางคนก็ไม่เข้าใจบางคนก็แบบงี่เง่าเอาตรงๆอะ ประมาณนี้นะครับทุกคนเคล็ดลับต่างๆนานา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการวางตัวด้วยแหละ อันนี้เดี๋ยวค่อยไปพูดในอีก topic หนึ่งแล้วกันเขาเรียก topic หรือเปล่าท็อปปิ้งแล้วกัน หิวเลยพูดถึงเดี๋ยวบอกทุกคนว่า งานมันมันอยู่ที่ทัศนคติพูดอย่างนี้แล้วกันถ้าเกิดทุกคนมองว่างานพวกนั้นอ่ะมันไม่ได้เกินเบอร์ฉันถึงวัยแล้วฉันโอเค ทุกอย่างมันจะดูจิ๊บจอยมากเลยก็คือฉันทำงานไปแล้วก็ฉันก็ได้เงินตามที่ควรได้นะแต่ถ้าทุกคนมองว่าเอ้ยฉันยังเป็นเด็กอยู่ได้งานเยอะจังเลยโหได้เงินได้เงินแล้วต้องโดนกดดันหรออะไรเงี้ยก็อาจจะทุกข์ใจของคุณเองเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็ถ้าเกิดเรามีความรู้มากพอเราค่อยมาพูดถึงแล้วกันนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องทัศนคติทัศนคติของผู้คนถ้าเกิดแตกต่างกันไปแต่ละคนก็แตกต่างกันไปนะครับแต่สำหรับเราเนี่ยเรามองเป็นอย่างแรกก็คือก็คือเรารู้สึกว่ามันไม่ไม่เกินเบอร์ไม่เกินใจเราเราก็ทำงานปกติของเรา นะ ก็โอเคก็ได้เงินก็ฉันก็ทำ เป็นไงมีความมั่นใจในตัวเองมันน่าอย่าหมั่นไส้ทุกคนอย่าหมั่นไส้ถ้าหมั่นไส้คอมเมนต์ด่า ถ้าหมั่นไส้กดไลค์และคอมเมนต์ด่านะครับ มาพูดถึงหัวข้อต่อไปคือเรื่องผู้คน แตกต่างกันไปอะนะโอ้คิดไปคิดมาไม่พูดแล้วกัน ข้ามไปแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าชีวิตของแต่ละคนเนี่ยมันมีอะไรที่แตกต่างกันไปนิสัยแล้วก็ความแสดงออกอะไรเงี้ยมันอาจจะต่างกันไปแต่ว่าเฮ้ยทุกคนน่ารักนะ ด้วยความที่เราก็ปรับตัวได้กับทุกคนเราก็เลยอยู่กับทุกคนได้ นะครับ คือต้องบอกเพื่อนๆอย่างนี้ คนเรามีงานในรูปแบบนี้แล้วคน ร่วมงานหรือว่าคนที่อยู่ใกล้ตัวมีงานในลักษณะอื่นอยากให้เพื่อนๆเนี่ยอย่าอคติแล้วก็อ่าเอาตัวเองไปตัดสินนะว่าคนนู้นงานเยอะงานน้อยอ่ะทุกคนมีงานที่แตกต่างกันมีชีวิตที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นอ่ะอยากให้ทุกคนแบบว่าลดความอคติแล้วก็พยายามจะ enjoy กับชีวิตให้มากขึ้นนะครับ ประเด็นที่แบบว่าเฮ้ยทุกคนน่าจะคิดแล้วก็สงสัยอยู่บ้างก็คือ ในที่ทำงานมันย่อมมีความแตกแยกเว้ย คนนู้นไม่ชอบคนนู้นคนนี้ไม่ชอบคนนั้นคนนั้นไม่ชอบคนนี้คนนี้ไม่ชอบนู่นนี่นั่นนี่นั่นนั่นนู่นนู่นบางทีมันแบบเฮ้ยเชื่อมโยงเป็นใยแมงมุมกุงไปหมดประมาณนี้อยากจะบอกทุกคนว่าเอ้ยวางตัวเป็นกลางนะฮะอะไรที่ปล่อยได้ปล่อยเราปล่อยวางเพราะว่าในมุมที่เอ้ยคนนี้ไม่ชอบคนที่หนึ่งไม่ชอบคนที่สองเราอยู่คนที่หนึ่งคนที่คนที่สองเราคุยด้วยปกติเขาเขาก็จะไม่ไม่ได้กลั่นแกล้งกลั่นแกล้งเราด้วยแบบเราก็เป็นสาวตัวเล็กอะไรเงี้ยน่ากลั่นแกล้งเขาจะไม่กลั่นแกล้งเรา แล้วก็เราสามารถ พูดแบบขออนุญาตนะเราไม่ได้เบียวนะเราไม่ได้เบียวเป็นไอโนโคจิใช่ไหมชื่อนี้ไหมไม่ได้เบียวเป็นไอโนโคจินะคือ เขาก็สามารถสร้างผลประโยชน์ให้เราได้เหมือนกันผลประโยชน์เนี่ย อาจจะเป็นทางอารมณ์ทางทรัพย์สินทางอิ่มท้องอะไรก็ว่าไป นะครับแล้วก็อ่าความสะดวกต่อการทำงานนะเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกคนแบบว่าเคลิ้มไปกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยากให้ทุกคนอยู่แบบ อยู่เป็นตัวของตัวเองเข้าไว้อยู่เรื่องของมึงเฉยๆอยู่แบบปัญญาอ่อนปัญญาอ่อนโลกสวยไป นะขั้นต่อไประดับต่อไปเนี่ยคือเขาไม่ได้มีปัญหาด้วยกันเองคือเขามีปัญหากับกู คือคือคือเราอะพูดเวอร์นะ แต่ว่ามันเป็นมุมที่แบบเอ้ยอะไรที่แบบเรา ไม่ชอบอะไรอย่างนี้แล้วกัน บางพฤติกรรมที่เราไม่ชอบอะไรอย่างนี้แล้วกันนะอ่าวิธีของเราก็คือปล่อยพยายามแยกตัวออกห่างคือเราไม่ตอบโต้เราแยกตัวออกห่างก็อย่างที่บอกอะวันหนึ่งเขาก็อาจจะ ทำดีกับเราได้นะเพราะว่าการทำงานร่วมกันเนี่ยมันต้องมันต้องแบบ พึ่งพาอาศัยกันนะครับ อยากไม่อยากให้ทุกคนแบบว่ามองโลกในแง่ร้ายไม่ชอบเดินออกห่างฟุ๊บอันนี้คือบอกน้องๆเพื่อนๆพี่ๆที่แบบใกล้จะฝึกงานนะไม่ชอบออกห่างฟุ๊บอย่าไป เกงก้างกางเกงกูหู มากนะจ๊ะ ไอเนี้ยเราทำได้แต่ว่าที่เราบอกทุกคนเนี่ยเราไม่รู้ว่าสภาพแวดล้อมทุกคนเป็นยังไงนะอันนี้ก็ เออลองมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับถ้าเกิดใครที่เจอปัญหาอะไรอย่างเงี้ย เราก็พร้อมจะให้คำปรึกษาด้วยความที่เราเป็นคนที่ ต้องบอกตรงว่าที่ทำงานเรามันไม่ใช่ว่าคนโลกสวยคนดีทุกคนแต่ว่าเรา เราโลกสวย <laughs> ฉันอยู่ได้ ก็เลยชอบมากด้วยความที่เราทำงานเป็นบริษัทอะไรเงี้ยมันจะมีปาร์ตี้เยอะ ปาร์ตี้ แล้วก็ด้วยความที่แบบเอ้ยฉันแบบความเป็นแบบเซเลบริตี้ได้มั้งถึงจะบอกว่าเอ้ยฉันก็เสนอหน้าความเสนอหน้าความมั่นใจในตัวเองฉันก็มีความไลฟ์สดบ้างอะไรบ้างเออมีกิจกรรมกิจกรรมเด้อ feel เหมือนได้อยู่โรงเรียนตรงนะถ้าเกิดว่าคนที่ชอบ feel การอยู่โรงเรียนอะไรเงี้ยการได้ทำกิจกรรมในโรงเรียนหรือว่าชอบความที่ไม่ต้องรับผิดชอบตัวเองอะไรมากเอ้ยเอาแบบนี้ไม่ต้อง รับความเสี่ยงมากกับเรื่องสภาวะการเงินเงี้ยทำงานเป็นองค์กรก็ดีเหมือนกันนะครับทุกคนแต่ด้วยความที่เราก็ไม่ได้อยากจะหยุดแค่นั้นเนี่ยฉันก็จะแบบสบายฉันจะไปเป็นดาวจะเป็นแสงสี เออก็แบบว่าตอแหลสนุกรับลูกค้าสนุก <laughs> คือเอา ขอพูดย้ำว่าเราอาจจะพูดในคลิปเวอร์ไปแต่ว่าในชีวิตจริงเราไม่ได้อะไรขนาดนั้นทุกคนแต่ว่ามันเป็น feel ความรู้สึกของนั้นเฉยๆ เออเราไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะนี้เราพูดแบบเป็นความบันเทิงในคลิปรู้เอ่อรู้ตัวสินค้าเยอะเออแบบเป็นประสบการณ์ชีวิตมากเลยแล้วก็รู้เทคนิคการเลือกซื้อต่างๆนานา รู้โปรโมชั่นของห้างเว้ย มีอะไรลดฉันซื้อหมด แค่เกือบหมดคือบางทีเงินมันก็ไม่ถึงมันก็ไม่ได้ซื้อแต่ว่าโอ๊ยฉันซื้อ <laughs> รู้ก่อนใครว่ามีอะไรลดราคามีความสุขมาก แล้วนี่คือมีเพื่อนที่มาฝึกงานด้วยกันคืออยู่ทุกแผนกเด้อจะอยู่แบบดีพังหรือจะอยู่แบบ อาซูเปอร์อะไรเงี้ยฉันรู้กดอะไรลดราคาสินค้าแบรนด์เนมหรือว่าจะเป็น ของกินส่วนมากก็จะซื้อเป็นมาม่ามาม่ามักสูตรมาม่าใกล้หมดอายุอะนะเออ เพราะว่างบการเงินมีอยู่แค่นั้น แล้วก็เรื่องของกินคือไม่ขาดปากไม่ว่าจะกินฟรีหรือซื้อกินเองจะบอกอ้วนเลย อ้วนเลย นี่อ้วนแล้วคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วทุกคนก็เป็นไงบ้างถ้าเกิดใครอยากจะดูประสบการณ์อะไรอย่างเงี้ยคอมเมนต์มาได้ลองลองทักลองท้วงเรามาแล้วกันว่าเอ้ยมีประสบการณ์อะไรที่แบบอยากจะฟังจากเราหรือว่าเราคิดว่าเรามีประสบการณ์แล้วแบบเรายังไม่ได้เล่าอ่ะเออทุกคนลองทักลองท้วงคอมเมนต์มาบอกพูดพูดคุยกันนะครับแล้วก็ใครๆที่ฝึกงานแล้วมีประสบการณ์ยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะแล้วก็ใครคาดหวังยังไงหรือว่าอยากปรึกษาอะไรคอมเมนต์มาคือทุกอย่างคอมเมนต์ได้หมดทุกคนไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ดีหรือคอมเมนต์ด่านะครับเพราะว่าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ด่าอาจจะแชร์ไปให้เพื่อนด่าด้วยแต่ว่าอย่ากด dislike นะกดไลค์พี่โอ้ย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายอืมทำไมคลิปนี้กูแบบกระดีกระดาชิบหาย